สวัสดีครับ ผม Mon Hatsawatchon นะครับผม หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าเด็กเอ็นหรือ Male Entertainer นะครับ เรื่องนี้ผม รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับเป็นเบื้องหลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ผมเรียกว่าเป็นการตามติดชีวิตของเด็กเอ็นคนหนึ่งดีกว่าฮะว่าเขาอะไปเจออะไรบ้าง แล้วเขาใช้ชีวิตยังไง เขาได้เงินเท่าไหร่ เขาอยู่ยังไง เขากินยังไง เขาเจอใครบ้าง ผมอยากถามว่าทุกคนอะมองเด็กเอ็นอะเป็นยังไง ถ้าคุณดูเรื่องนี้แล้วคุณจะมองเด็กเอ็นเปลี่ยนไปเลย เพราะว่าเรื่องนี้มันจะสะท้อนให้เห็นในมุมอื่นของเด็กเอ็นว่าเขาต้องเจออะไรบ้าง เขาต้อง ลำบากแค่ไหน เขาต้องฝืนใจตัวเองแค่ไหนที่จะทำหน้าที่นี้ออกมาให้ดีที่สุด งานเบื้องหลังเนี่ยมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละ มันเหนื่อยกว่างานเบื้องหน้าเยอะ ผมก็พอผมได้ลองมาเออเหนื่อยจริง เหนื่อยจริงๆ แต่มันมันสนุกเวลาที่เราได้เห็นผลงานมันออกมาดี แล้วก็มีคนติดตาม อยากจะขอขอบคุณ inter fan นะครับผมที่ ติดตามแล้วก็สนับสนุนผม ให้ผมทำอะไรในสิ่งที่ผมไม่เคยทำแล้วก็ทำอะไรในสิ่งที่ผมอยากจะทำทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลัง คุณก็ยัง support ผม ก็ขอบคุณมากๆครับ Thank you Interfan ครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากติดตามเด็ก N Male Entertainer เป็นผลงานเรื่องแรกของน้องกล้องนะครับผมรับชมกันได้วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเวลา หนึ่งทุ่มนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ สมาชิกทุกระดับนะครับผมของช่องวายุฟิล์มนะครับผมที่ สมัครสมาชิกกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกระดับ First Class นะครับผมที่กดกันไม่ขาดสายเลยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ Hi Interfan Thank you for your support and follow. I love you. Bye.